ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เรื่องที่ สิบเอ็ด ผู้บันเทิงในโลกทั้งสอง พระพุทธภาษิต อิทะโมทติ เปจจะโมทติ กะตะปุญโญ อุภยัตถะโมทติ โสโมทติ โสปะโมทติ ทิสวากัมมวิสุทธิมัตตโน คำแปล ผู้ใดทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงในโลกหน้า เขาบันเทิงยิ่งขึ้น เพราะเห็นกรรมอันบริสุทธิ์ของตน อธิบายความ บุคคลผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ย่อมพอใจทำความดี ก่อนทำก็มีใจผ่องใส กำลังทำก็ใจแช่มชื่น ทำเสร็จแล้วก็มีความสุขไม่หวนเสียดายไทยธรรมเป็นต้น เขาแสวงหาความสุขในชีวิตด้วยการประกอบกรรมดี แทนการหาความสนุกเพลิดเพลินอย่างอื่น อันเจือด้วยโทษและภัย การประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ทำให้จิตใจคุ้นกับความดี เมื่อคุ้นกับความดีเสียแล้ว ย่อมแขยงต่อความชั่ว เหมือนคนคุ้นกับความสะอาด ย่อมไม่ปรารถนาความสกปรกใดๆ การประกอบกรรมดีเป็นบันไดขั้นแรกแห่งความสุขทางใจ คนประกอบกรรมดีอยู่เสมอ ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง คือทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เช่น ธัมมิกะอุบาสก เรื่องประกอบ ธัมมิกะอุบาสก ธัมมิกะอุบาสกเป็นชาวเมืองสาวัตถี เอาใจใส่ในการทำบุญมาก ถวายภัตแก่ภิกษุสงฆ์แทบทุกชนิด เป็นต้นว่าสลากภัต คือการออกสลากให้ภิกษุจับ ภิกษุรูปใดถูกของผู้ใด ผู้นั้นก็ถวายแก่ภิกษุนั้น ปักขิกภัต คืออาหารที่ถวายทุกสิบห้าวัน สังฆภัต คืออาหารถวายอุทิศพระอริยสงฆ์ อุโปสถิกภัต อาหารถวายในวันอุโบสถ อาคันตุกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้จรมา วัดสาวาสิกภัต อาหารถวายแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา ธัมมิกะอุบาสกนั้นพร้อมทั้งบุตรและภรรยา ได้เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีความยินดีในการจำแนกทานด้วยประการฉะนี้ ต่อมาอายุมากขึ้นสังขารเสื่อมโทรม โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียน เขาปรารถนาจะฟังธรรม จึงส่งคนไปกราบทูลพระศาสดา ขอให้ส่งภิกษุจำนวนแปดรูปหรือสิบหกรูปไปสู่เรือนของตน เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปถึงเรือนแล้ว อุบาสกขอให้สาธยายสูตรใดสูตรหนึ่ง ท่านประสงค์จะฟังสูตรใดเล่าอุบาสก สติปัฏฐานสูตรเห็นจะเหมาะพระคุณเจ้า พระจึงเริ่มสวดสติปัฏฐานสูตรว่า เอกายโนอะยังภิกขเว มัคโค สัตตานังวิสุทธิยา เป็นต้น แปลว่าภิกษุทั้งหลาย มีทางสายเอกอยู่สายหนึ่ง เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย ขณะนั้นมีรถมาจากเทวโลกหกชั้น เทวดาอยู่บนรถร้องเชิญให้ธรรมิกะอุบาสก ละกายเนื้ออันเปรียบเสมือนหม้อดิน แล้วถือเอากายทิพย์อันเป็นเสมือนหม้อทองคำ และขอให้ขึ้นสู่รถของตน เพื่อไปสู่เทวโลกอันเป็นชั้นของตน อุบาสกไม่ปรารถนาให้เป็นอันตรายแก่การฟังธรรมจึงกล่าวขึ้นว่า ขอท่านจงรอก่อน ขอท่านจงรอก่อนเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นเข้าใจว่าอุบาสกพูดกับพวกตน จึงหยุดนิ่งเสีย บุตรธิดาของอุบาสกก็ร้องไห้เสียใจว่า บิดาของพวกเราไม่เคยอิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ทั้งๆ ทที่ให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังเอง แล้วห้ามเสียเอง บิดาคงกลัวต่อมรณะภัย โอ้หนอ สัตว์ผู้ไม่กลัวต่อความตายคงไม่มีเป็นแน่แท้ ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่า บัดนี้ไม่ใช่โอกาสเสียแล้ว จึงลุกจากอาสนะกลับไปวัดเชตวัน อุบาสกกลับได้สติถามลูกๆว่า พวกเจ้าร้องไห้ทำไม พ่อให้นิมนต์ภิกษุมาสาธยายธรรมให้ฟังแล้ว เมื่อท่านกำลังสวดพ่อก็ห้ามเสียเอง พระจึงกลับหมดแล้ว ลูกๆคิดว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ไม่กลัวตายนั้นไม่มี จึงร้องไห้อยู่ พ่อพูดอย่างไร อุบาสกถาม พ่อพูดว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อน ท่านทั้งหลายจงรอก่อนเถิด พ่อไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นพ่อพูดกับใคร อุบาสกได้เล่าสิ่งที่ตนเห็นและได้ยินให้บุตรฟังโดยตลอด พวกผมไม่เห็นรถเลย ลูกว่า ลูกมีพวงมาลัยสำหรับพ่อบ้างไหม มีพ่อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเอาพวงมาลัยมา เมื่อลูกๆเอาพวงมาลัยมาแล้ว ธรรมิกะอุบาสกจึงถามต่อไปว่า เทวโลกชั้นไหนน่ารื่นรม ลูกๆตอบว่า ชั้นดุสิตแหละดี เพราะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ พระพุทธมารดา พุทธบิดา และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ธรรมิกะอุบาสกจึงว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงเสี่ยงอธิษฐานว่า ขอพวงมาลัยนี้จงคล้องรถที่มาจากชั้นดุสิต แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้ไป บุตรของเขาได้เหวี่ยงพวงดอกไม้ไป พวงดอกไม้นั้นคล้องที่แอกรถห้อยลงในอากาศ คนทั้งหลายได้เห็นพวงดอกไม้นั้น แต่หาเห็นรถไม่ ธรรมิกะอุบาสกบอกบุตรว่า พวงดอกไม้นั้นห้อยอยู่ที่รถซึ่งมาจากชั้นดุสิต พ่อจะต้องไปชั้นดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกเลย หากพวกเจ้าปรารถนาจะไปเกิดร่วมกับเรา ก็จงทำบุญทั้งหลายอย่างที่เราทำแล้ว ธรรมิกะอุบาสกทำกาละแล้วกายทิพย์ได้ปรากฏขึ้นในรถอันมาจากชั้นดุสิต พระภิกษุทั้งหลายกลับมาถึงเชตวนาราม พระศาสดาตรัสถามว่าอุบาสกได้ฟังธรรมเทศนาแล้วหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาจึงตรัสเล่าความจริงให้ภิกษุทั้งหลายฟัง มีว่า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกหาได้กล่าวกับพวกเธอไม่ เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายทูลว่า อุบาสกบันเทิงในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้ว ละโลกนี้ไปแล้วเกิดในฐานะอันควรเป็นที่ชื่นชมอีก พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่ประมาทเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม บรรพชิตก็ตาม ย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกไว้ในเบื้องต้นว่า ผู้ใดทำบุญไว้ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เป็นอาทิ กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ